สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะทุกคนน้องตุ๊กตาจะเข้าเรื่องนะคะ มาพูดถึงระบบของการศึกษาที่ไทยนะคะ จากที่เรื่องราวของประเด็นอันดับแรกเลย คือมีคนที่เข้าใจผิดน้องตุ๊กตามาว่า น้องตุ๊กตานะมีลูกอยู่แล้ว แต่ก็ยังมาเรียนต่อที่ไทยทำไมมีลูกแล้วทำไมถึงต้องมาเรียนที่ไทย ทำไมมีลูกแล้วทำไมไม่บอกทำไมต้องมาโกหกคนไทยด้วย คือในหน้าที่เนี้ยคือน้องตุ๊กตาไม่ได้โกหกเลยค่ะ หลังจากที่เรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วแบบมีคำถามมีคอมเมนต์มาแล้วหนูก็มาตอบในทางช่องทางแอปต่างๆ ที่หนูได้ทำอยู่ แล้วก็มีคนถามอย่างอีกว่า แล้วเป็นคนลาวด้วยค่ะ แบบด้วยความที่ว่าเขาอยากรู้ว่าคนที่มีลูกแล้วอะสามารถเรียนต่อที่ไทยได้ด้วยหรอ แล้วหนูก็เลยตอบไปว่าคือหนูอะเป็นคนหนึ่งที่หนูไม่ได้มีลูกนะคะ หนูยังไม่ได้แต่งงานยังไม่มียังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้มีแฟนและยังไม่ได้มีลูกด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ทุกคนว่าระบบการศึกษาที่ประเทศไทยในประเทศไทยอ่ะจะมีมหาลัยที่ปิดแล้วก็มหาลัยที่เปิด มหาลัยที่เปิดคือเป็นมหาลัยที่ต่างประเทศหรือว่าต่างชาติสามารถเข้ามาเรียนได้ แต่ถ้าเป็นมหาลัยปิดส่วนมากจะเน้นในเรื่องของคนไทยเรียนเท่านั้นหรือเปล่า อันนี้หนูน้องตุ๊กตาไม่แน่ใจเพราะว่าน้องตุ๊กตาเรียนมหาลัยเปิด หนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบ คือถ้ามีเงินเหลืออะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลยว่าเอ้ยเราจะเรียนมหาลัยอะไรก็ตามแต่คือสุดท้ายแล้วโอเค ความรู้เรามันอยู่ที่ตัวเรามากกว่า มันไม่ได้อยู่ที่มหาลัยใช่ไหมคะอ่ะมันแล้วแต่ว่าเราจะอ่าหาความรู้ให้กับตัวเองมากเพียงใดนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้จะมาบอกว่าหนูอ่ะอยากจะบอกว่าระบบการศึกษาที่ไทยอ่ะเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่คุณจะมีลูกหรือไม่มีลูก จะแต่งงานแล้วหรือไม่แต่งงานแล้ว ก็สามารถเรียนได้ ก็สามารถเรียนได้ค่ะ ซึ่งหนูไม่รู้ว่าประเทศอื่นอ่ะเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า แต่หนูได้มีการไปหาในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าเฉพาะบางประเทศเท่านั้น และเฉพาะบางกรณีของแต่ละโรงเรียนแล้วก็ของ high school หรือว่ามัธยมประถมอีหยังก็แล้วแต่กันไปเนาะ แต่ว่าในมหาลัยประเทศไทยที่แบบบางคนว่ามีลูกแล้วสามารถเรียนเรียนต่อปริญญาตรีได้บ่คำตอบก็คือสามารถเรียนต่อได้ อันนี้คือข้อดีของระบบการศึกษาที่ไทย คือน้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตาบ่ฮู้ว่าระบบการศึกษาอยู่อ่าประเทศลาวหรือประเทศบ้านเฮาว่าน่ะในของปริญญาตรีน่ะเป็นแนวใด แต่ว่าส่วนหลายการเรียนอยู่ลาวมันจะมีชั้นสูงชั้นกลางอืมแล้วค่อยต่อปริญญาตรีแต่อยู่ไทยนี่คือแบบปริญญาตรีก็คือปริญญาตรีสี่ปีเรียนไปเลยแม่นคือการเรียนของบิ๊กทุกคนรู้จักบิ๊กตาลี่ปอเปรียบเทียบคือบิ๊กตาลี่เราเรียนอยู่ลาวบิ๊กตาลี่ฮันเป็นลูกอ้ายลูกน้องกันกับน้องตุ๊กตานี่แหละแม่ของบิ๊กตาลี่ฮันเป็นน้องสาวของแม่น้องตุ๊กตา แล้วบิ๊กตาลี่เพิ่นเรียนเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าอย่างต่างๆเนาะสายคนลาวผู้ชายเขาจะจะเน้นในการเรียนของแบบพวกไฟฟ้าอย่างประมาณนี้ แล้ววันนี้นะทุกคนคือบิ๊กกันนะเรียนจบชั้นสูงแล้วอ่าชั้นกลางมาเออจบชั้นสูงชั้นกลาง แล้วต่อไปบิ๊กก็สิต่อปริญญาตรีคือกับเอื้อยอันหนึ่งคือเอื้อยอาเฟยเราเรียนจบชั้นสูงอยู่ลาวแล้วเราก็มาต่อ ปริญญาตรีอยู่ไทย เราก็จะลด อ่า พอมาเปรียบเทียบวุฒิกับปริญญาตรีอะนะ ก็จะหักไปแล้วหนึ่งปีก็คือ จากที่เรียนในกำหนดสี่ปีในของหลักสูตรปริญญาตรีพอเราเอาวุฒิมาเปรียบเทียบของเราที่เราเรียนอยู่ลาวมามาเปรียบเทียบ เราอะเหลือแค่สามปีที่เราเรียน ตอนแรกเรามาเรียนพร้อมปีเดียวกันกับน้องตุ๊กตา แต่ว่าพอเราเอาใบเทียบมาเทียบนะทุกคน อืมเราก็ขึ้นปีสี่เลย เพราะว่า อ่า พอแบบเอามาเทียบมันคือมันเทียบวุฒิได้อย่างใดอยู่แล้ว ถ้าบ่เชื่อใครที่อยากเรียนต่ออยู่ไทยสามารถเอาวุฒิของตัวเองมาเทียบได้เลย และบางคนถามว่าเรียนที่ไทยมีข้อดียังไงบ้าง คือน้องตุ๊กตาอยากสิบอกเลยว่า การเรียนอยู่ไทยบ่ว่าจะเฮาเป็นคนลาวคนไทยหรือว่าอีหยังก็ตามแต่คนในประเทศไทย คนไทยแท้ๆหรือว่าต่างชาติ แต่อยากสิบอกเลยว่า การที่มาเรียนต่ออยู่ไทย ข้อดีมันมีหลายอย่างแฮง การที่เราจะไปหาข้อเสียจากมันเราต้องถามว่าเราจะไปหาข้อเสียจากมันเพื่อหยัง คือถามว่าข้อดีมีหยังแหน่ ข้อดีมันมีหลายอย่างนั่นแหละ แล้วแต่ว่าความมุมมองของเราจะเป็นแนวใด ข้อดีของการเรียนอยู่ไทยคือ connection ดีๆใหม่ๆ ในการเรียนรู้ การหาเงิน ประสบการณ์ชีวิต มันได้ connection หลายอย่างแฮงทุกคน มันมันได้แบบ มันเฮ็ดให้เราฝึกแบบเป็นเป็นผู้ใหญ่หลายขึ้น แต่อยากสิบอกว่าคนไทยเป็นคนมารยาทดีแฮง คนไทยเป็นประเทศที่แบบมารยาทดีดี คือถึงแม้ว่าเฮาสิเรียนอยู่ไสก็ตามแต่เฮาสิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ตามแต่ แต่ว่าการเรียนอยู่ไทยหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ไทยน่ะ คนไทยเป็นคนที่มีมารยาทเด้อ คนไทยเป็นคนที่แบบ sensitive ในเรื่องของแบบมารยาทแฮง คือคนไทยเป็นคนที่แบบ sensitive เรื่องของมารยาท และการที่เรามีลูกหรือบ่มีลูกเราก็สามารถเรียนได้คือกัน คือน้องตุ๊กตามาไทยแบบแบบน้องไทเกอร์นะทุกคนหลายๆคนบางคนนะเข้าใจผิดว่าเป็นลูกของน้องตุ๊กตา และแบบน้องตุ๊กตาบ่กล้าบอกบ่บ่กล้าชี้แจงออกมาบอกในคลิปบ่บางคนก็ว่าเอ้ยทำไมไม่ชี้แจงออกมาแบบทำไมไม่บอกมาแต่ทำไมไม่บอกออกมาเลยทำไมต้องโกหกกันด้วยคือ หนูมีน้องแม่หนูมีน้องไทเกอร์ตอนคลอดน้องไทเกอร์ตอนหนูอายุสิบสี่ปี แล้วหนูอะอายุสิบสี่ปีคือหนูอะเริ่มถ่ายทำคลิปแล้วอือฮึแล้วหนูอะอยู่กับน้องไทเกอร์ คือแม่คลอดน้องไทเกอร์มา แม้แต่รกของน้องแบบคือหนูเป็นคนไปฝังแบบไปอะไรเคลียร์ทุกอย่าง แล้วคือครั้งแรกในชีวิตของหนูที่หนูต้องได้แบบเห็นรก แล้วครั้งแรกเขาเรียกรกปะคะทุกคน แล้วก็ครั้งแรกที่แบบต้องได้แบบมาล้างขี้อีของเด็กเพิ่งคลอดใหม่ๆเพราะว่าตอนนั้นคือไม่มีตังค์ต้องใช้แค่แบบผ้าอ้อมที่แบบต้องเอาไปซักแล้วก็เปลี่ยนซักแล้วก็เปลี่ยน จะซื้อที่แบบเป็นแพมเพิร์สแบบอะไรเงี้ยคือไม่มีตังค์หนูก็เลยแบบเป็นคนที่ต้องเลี้ยงน้องอะเลี้ยงน้องแบบช่วยแม่อะคือเหมือนเลี้ยงลูกคนหนึ่งเลยค่ะคือแบบกลัวน้องจะโตนี่เข้าใจได้เลยว่าการเลี้ยงลูกมันเหนื่อยอย่างนี้นี่เอง กว่าการเลี้ยงเด็กกว่าจะได้เงินกว่าแบบได้เงินมาแล้วมาเลี้ยงเด็กกว่าจะโตอะมันเหนื่อยแบบนี้นี่เองหนูเลยเข้าใจพ่อกับแม่ว่าอ๋อการเลี้ยงลูกมันเป็นมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเหนื่อยมากพ่ออ่ะผู้ชายจะไม่ค่อยได้เลี้ยงลูกสักเท่าไหร่ ตามตามตามที่แบบที่เห็นส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่เลี้ยงลูกแล้วหนูต้องแบบมาอุ้มน้องแบบแม่กว่าจะได้กินข้าวแบบกว่าจะได้อาบน้ำ ต้องแบบอุ้มลูกหนูก็แบบเป็นผู้หญิงลูกสาวคนเดียวก็เลยต้องอุ้มลูกเอ้ยโอ้ยไม่ใช่อุ้มลูกดิอุ้มน้องอุ้มน้องอืมอืมไอเอเอเออย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยงมาแบบช่วยแม่ตั้งแต่คลอดจนถึงจนถึงตอนนี้ก็ยังแบบคอย support น้องแบบน้องอยากกินอะไรน้องอยากได้อะไรหนูก็เป็นคนที่แบบคอย support น้องตลอด มันก็เลยแบบเหมือนลูกคนหนึ่งที่แบบกลับบ้านไปแล้วกอดหอม แล้วแบบมันเป็นการกอดการหอมหนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบกอดจูบหอมเด็กแล้วแต่คนอื่นไม่ใช่นะแต่เฉพาะน้องตัวเองเท่านั้นที่หนูแบบจูบหอมแบบเบอร์ดี้หลานตัวเองไทอ่าออโต้ไทเกอร์อย่างเงี้ยค่ะหนูเป็นคนที่รักเด็กอยู่แล้วใช่ค่ะแล้วอ่าบางคนก็จะเข้าใจผิดว่า บางคนบางครั้งก็จะแบบเอาลูกเอาหลานมาฝากไว้ญาติพี่น้องหนูเป็นอย่างนี้ค่ะแบบบางครั้งหนูถ่ายคลิปอยู่ก็แบบโอเคมีญาติแบบเอาลูกมาฝากไว้เขาจะแบบไปหาปลาหรือแบบไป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 ทำงานแล้วก็เอาลูกเอาเด็กมาฝากเอาลูกหลานมาเป็นลูกหลานเดียวกันญาติพี่น้องกันเอาลูกหลานมาฝากไว้หนูก็ต้องแบบ มาอุ้มอ่ะแล้วแบบทำอย่างเงี้ยถ่ายคลิปไปด้วยแล้วมันก็เลยแบบ เกิดข้อเข้าใจผิดว่าน้องตุ๊กตานะมีลูกแล้วไอเอเอ หนูยังไม่มีลูกนะคะ หนูยังไม่มีลูกนะคะทุกคนคือคนเข้าใจผิดก็เข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะบางคนบอกว่าที่พี่ติดตามน้องตุ๊กตานี่คือน้องตุ๊กตาโสดนะถ้าน้องตุ๊กตาแบบแต่งงานมีลูกแล้วอ่ะพี่รับไม่ได้พี่จะเลิกติดตามน้องตุ๊กตา แสดงว่าพี่ติดตามหนูเพราะว่าหนูโสดอย่างเงี้ยเหรอคะ คือหนูไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะคะถ้าติดตามหนูหนูก็อยากให้แบบติดตามแล้วก็ ด้วยความสามารถของหนูใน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 เวอร์ชันของหนูในการใช้ชีวิตของหนูมากกว่า หนูไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะถ้าจะพูดถึงเรื่องของระบบการศึกษาที่ไทยเท่าที่เรียนมาใกล้จะจบแล้วอีกหนึ่งปีก็จบละก็อยากจะบอกว่าระบบการศึกษาไทยอ่ะดีมากๆเลยนะคะ คือไม่จำเป็นต้องไปหาข้อไม่ดีหรอกค่ะ เพราะถ้าเราไปหาข้อไม่ดีอ่ะ เราก็จะมัวแต่คิดว่าเฮ้ยน้อยใจจังทำไมแบบมันเป็นอย่างงู้นทำไมมันเป็นอย่างนี้จงหาข้อดีจากมันเถอะค่ะแล้วการใช้ชีวิตจะง่ายขึ้น อย่าไปเปรียบเทียบหนูไม่เคยเปรียบเทียบว่าเอ้ยเรียนที่ไทยเป็นอย่างนี้อุ้ยเรียนที่ลาวดีกว่าอุ้ยเรียนที่ไทยดีกว่าเรียนที่ประเทศจีนดีกว่าเรียนที่ประเทศเวียดนามดีกว่าไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบเลยค่ะแค่เราเลือกแล้วเราโฟกัสกับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราเลือกแล้วเราใช้ชีวิตมันให้มันคุ้มค่าแล้วเราหาข้อดีจากมัน โดยที่เราไม่ต้องไปแยกแยะว่าข้อลบข้ออะไรแบบแบบแบบอันนี้ไม่ต้องคิดมากค่ะ ปล่อยมันไป จงหาข้อดีจากมันแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะเป็นโอกาสแล้วก็ทางเลือกให้กับชีวิตของเรานะคะ หนูเองไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของน้องตุ๊กตาจะเป็นยังไง หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้ทำงานที่ไทยไหมหนูไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่หนูคิดว่าหนูจะสร้างปัจจุบันของหนูนี่แหละ ให้ดีที่สุด ให้คุ้มกับที่แบบใช้เวลา ให้คุ้มกับที่แบบในแต่ละวันที่มีเวลา เพราะทุกคนมีเวลาเท่ากัน หนูยอมรับว่าหนูต้องทำงานเยอะ ต้องเรียนเยอะ เพราะหนูอยากมีอนาคตที่ดี ไม่รู้แหละคนอื่นจะคิดยังไง แต่หนูแค่คิดว่า ในช่วงเวลาที่มีอายุอยู่แค่เนี้ย อายุข้างหน้า อย่าลืมว่าเราต้องแก่ขึ้น อายุมากขึ้น ร่างกายของเราไม่ได้เหมือนปัจจุบันนี้ ฉะนั้นตอนมีตอนอายุเท่านี้หนูคิดว่าหนูจะรีบทำรีบสร้าง ตอนอายุเยอะจะได้สบายนะคะ จะได้แบบไม่ต้องดิ้นรนแบบต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งมีหนี้มีสินมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ชอบอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าหนูเคยผ่านชีวิตเรื่องราวมาแบบนั้นแล้ว ก็เลยไม่อยากย้อนกลับไปเป็นแบบนั้น คือผ่านในหน้าที่นี้คือแบบผ่านว่าโอเค รู้แล้วว่าการเป็นหนี้เป็นยังไง รู้แล้วว่าการไปยืมเงินคนอะเราต้องแบบพ่อแม่ต้องแบบขนาดไหนอะคือรู้แล้วว่าการที่ไม่มีอะไรกินเป็นยังไง หนูเติบโตมาในครอบครัวที่ yes I know my family is poor I believe in myself I can do it I think in the future is perfect of her I can do it I believe in myself ติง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 ประมาณนี้เลยค่ะ เชื่อค่ะ หนูเชื่อว่าความสามารถของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง แน่นอนว่าทุกอย่างมันมีแบบ มันมีแบบทั้งแบบ confidence and difficult คือมันมีความทั้งที่แบบว่าแตกต่างแล้วก็ยาก แต่หนูเชื่อว่าหนูสามารถทำได้ ขอแค่หนูอดทน ถึงแม้ว่าการตั้งเป้าหมายของหนูอาจจะอยู่สูงเกินไป แต่ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ต้องเต้ขอตัวไปก่อน คลิปนี้มาแบบสั้นๆ หวังว่าจะไม่เบื่อกันนะคะ เดี๋ยวเต้ขอตัวไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง TikTok แล้วก็ช่องทางในนี้ด้วยนะคะ YouTube I love YouTube <laughs> โอเค thank you so much นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของหนูนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ อาทิตย์หน้าสอบแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาด้วยนะคะ สอบเสร็จกลับบ้านกัน หยุดแค่ไม่กี่วันเอง กลับบ้านน่าจะกลับบ้านแค่สี่ห้าวันเองมั้ง คงจะได้ต้องมากลับเปิดเทอม อันนี้คือสอบ สอบเทอมหนึ่งนะคะ ของปีสาม หยุดแค่ไม่กี่วัน ห้าวันเองมั้ง หนูก็ต้องกลับมาเรียนเทอมสองของปีสาม เข้าสู่เทอมสองของปีสาม เรียนอีกสี่ สี่ สี่ สี่เดือน แล้วก็หยุดยาวไปพักหยุดเทอมสอง สามเดือน แล้วก็มาเปิดเทอมอีกทีคือเดือนมิถุนาของปีหน้า ปีสี่ก็จะขึ้นปีสี่แล้ว oh my god จะจบแล้วดีใจมาก หนูจะพยายามผลักดันตัวเองให้เรียนจบแล้วก็เรียนให้เก่งๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ ไม่คิดว่าตัวเองไม่คิดว่าเวลาจะผ่านไปเร็วขนาดนี้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเต้ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อค่ะ บ๊ายบาย สบายดีเจ้า อืม